สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆพี่สิริ วันนี้พาเพื่อนมาชมบรรยากาศยามเช้าแล้วก็มาเก็บดอกแคป่านะ แล้วจากนี้เก็บดอกแคแล้วพี่สิริพาเพื่อนเข้าสวน มาเก็บมะเขือเทศนะคะ เช้านี้เราจะเก็บมะเขือเทศเพื่อจะนำไปส่ง ที่ร้านค้านะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ จะมาลุ้นกับพี่สิรินะคะว่า พี่สิริได้เก็บมะเขือเทศ ที่ปลูกที่บ้านสวนนะคะได้ เท่าไหร่นะ มะเขือเทศพร้อมสุก พร้อมเก็บนะสุกแดงแล้วนะคะเพื่อนๆ พวงใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวพี่สิริจะพาเพื่อนเก็บมะเขือเทศแล้วก็ไป ดู ว่าพี่สิริเก็บทั้งหมดได้เท่าไหร่นะคะ สดๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่เป็นผลผลิตจากที่เราได้ ปลูกใน พื้นที่ที่บ้านสวนนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะเก็บไปส่ง กิโลละ60 บาท เป็นมะเขือเทศที่ปลอดสารนะไม่มีสารเคมีปนเปื้อนเราปลูกด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะเก็บกินได้เลยนะ เป็นพืชผักที่เราปลูกเองนะเมื่อเรามีเก็บกินเหลือแล้วเราก็ จะได้นำไปขายนะก็ขายให้เพื่อนบ้านที่เรา อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเขาก็จะได้ทานผักที่สดๆและปลอดสารที่เราได้ปลูกเองเนาะ นี่นะคะน้ำหนัก ที่เราเก็บได้วันนี้นะคะอยู่ที่1กิโลกับ7ขีดนะคะ1กิโลกับ7ขีดนะคะเพื่อนๆ